พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักวันนี้พระวาจาพูดถึงการที่พระเจ้าทรงตรัสถึงการฟื้นฟูอิสราเอล พระองค์จะทรงทำให้วงวานของดาวิดได้กลับคืนมา เพื่อคำทำนายถึงพระเมสสิยาจะได้เป็นไปโดยสมบูรณ์ สารที่มาจากพระเจ้าคือการเปลี่ยนจากการกล่าวโทษตัดสินอย่างทันทีทันใดไปสู่การปฏิสังขรณ์ พระองค์ทรงเปลี่ยนดาบที่ตัดสินลงโทษ กลายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บูรณะ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะวิธีการลงโทษของพระเจ้านั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อแก้แค้น แต่เป็นการฟื้นฟูประชากรให้เป็นดังใจของพระองค์ พระเจ้าทรงสัญญาที่จะซ่อมแซมและก่อสร้างขึ้นใหม่ เพราะพระองค์ไม่ทรงปรารถนาที่จะทำลายสิ่งสร้างของพระองค์ พระเจ้าทรงรักสิ่งสร้างของพระองค์มากเกินกว่าที่จะทำลายได้ พระองค์ทรงทำให้สิ่งเดิมนั้นจบลงและทรงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เหมือนที่พระองค์ทรงทำให้ชนอิสราเอลที่เป็นดังซากปรักหักพังได้กลับคืนขึ้นมาใหม่ และในครั้งนี้บรรดาชาติทั้งหลายก็จะมาอยู่ภายใต้สิ่งที่ฟื้นฟูขึ้นใหม่ ที่หมายถึงภายใต้พระเมสสิยา ไม่ใช่อยู่ภายใต้ชนอิสราเอล ชีวิตคริสตชนที่ได้ทำผิดพลาดก็ต้องกล้าที่จะทิ้งชีวิตเก่าที่ไม่ดีเสีย เพื่อจะได้เริ่มต้นใหม่ภายใต้พระเจ้าอย่างแท้จริง เหมือนที่อาโมสได้นำให้ประชากรมีความหวังอย่างสูง ถึงความรุ่งเรืองเต็มเปี่ยมที่จะเกิดขึ้น อาโมสได้พรรณนาถึงความมหัศจรรย์และน่าประหลาดใจในสิ่งที่พระเจ้าจะอวยพระพร ดังภาพของคนไถที่จะตามทันคนเกี่ยว หรือเหล้าองุ่นใหม่จะไหลจากภูเขาเป็นต้น นั่นก็คือการมีผลและการไล่ตามทันกันอย่างรวดเร็ว อย่างที่ไม่น่าเป็นไปได้ เหมือนโดยปกติองุ่นเจริญเติบโตไม่ดีนักบนภูเขา แต่ในพระวาจากลับมีผลิตผลล้นหลาม คริสตชนที่มีพระเจ้าย่อมทำงานนั้นสำเร็จได้มาก และไปไกลกว่าคนที่ไม่มีพระเจ้าในชีวิตตน คริสตชนจงระลึกถึงพระวาจาที่ทำให้เราเห็นว่า พืชผลที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักและแผ่นดินยังอยากให้ผลิตผลมากยิ่งขึ้น พระเจ้านั้นทรงปรารถนาให้เรารับแต่สิ่งดีๆ แม้อาจจะไม่ได้เป็นไปในทันที แต่พระองค์ทรงทำงานอยู่เสมอ คริสตชนจึงต้องทำหน้าที่ของเราด้วยความวางใจมั่นคงในพระเจ้า พระองค์จะทรงอวยพระพรเมื่อถึงเวลาก็จะชื่นชมยินดี วันนี้ให้เราภาวนาว่าขอให้เราได้วางใจว่า พระเจ้าทรงมองเห็น และพระองค์จะทรงอวยพระพร โปรดประทานพละกำลังให้เราทำหน้าที่คริสตชนอย่างดีที่สุด
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อปรารภสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด